อ่ามาหอดห้างต่อแล้วเนาะบัดนี้ เอามาเบิ่งใส่เพิ่นเลี้ยง มีหนึ่งสองสามสี่ ห้า หกห้างเจ็ดห้างแปดห้าง เก้าห้างกำลังน้อยๆก็มี ไปหาเอาแล้วก็มาเลี้ยง มาเยี่ยมทงไฮ่ทงหน้าเนาะมื้อนี้ มาเลาะเบิ่งปลามัน มันก็กำลังงาม หาก็ปลูกปีนี้ปีทำอิฐเนาะปลูกมันลองปลูกเบิ่ง ก็งามอยู่เด้ล่ะ เลาะปลามื้อนี้มาเลาะปลาเลาะทงไฮ่ทงหน้า มาเที่ยวธรรมชาติ มาทงไฮ่ทงหน้า
ได้ก็ไม่เห็นหน้า ร้อนสิลงเอ้ย
มาเกลือปลาบัดนี้ ไปหาหยังน่ะ
ไปเก็บผักกันเนี่ย
เก็บมาเผื่อเด้อ แกงหน่อไม้วะ
เก็บน้ำมัน
เออ
อามาเขียน
เด้เอาในหัน ในสวน
ฮะ ไม่ใช่เพีย เขาก็ไปเมื่อหน้าเขาคนแล้ว
ไปไปเก็บเก็บเผื่อแน่มาแกงหน่อไม้นำ พี่ดาสอน
เธอ
ให้เด้ ไปเกลือปลา
เบื่อเพียงก็เกลือไปฮะ
เออ
ไงเนี่ยเนาะปลุกเดี๋ยว
มาเกลือปลาบัดนี้ เลี้ยงปลาเลี้ยงปลาเลี้ยงแบบธรรมชาติ นี่น้องปลาก็ได้ เห็นบอกว่าอาหารเพิ่นยังไปเอาไป แนม พูดหอยอยู่นะ มาเบิ่งเด้อว่าปลาสิหลายส่ำใด เลี้ยงแบบธรรมชาติ มาเบิ่งนอกบ่อหน่อยก่อน มาวานลงนี่นี่วานลงนี่ซะก่อน เบิ่งเบิ่งเบิ่งปลา
มีนะปลา
นี่วานลง นี่ปลาปากที่เลย เห็นปะล่ะ นี่ไปพอแล้วพอแล้ว เอาคือพี่ไปซิ่วคนไปไปวานทุกคนซะ มันพัฒนาที
ใครจะมาเลี้ยงอยู่นี่ก็เชื่อ
ไปสิทนเอามาปล่อย เขากำลังงาม กำลังเคี้ยวเขาก็ได้ มาบัดนี้มาบ่อเนี่ย สิมีบ่
เอ๊ะ
เอ้ยมันมาแล้วมันมาว่านไกลๆดู เอ้ยที่ป่าธรรมศาสตร์เด้อพี่น้อง เบิ่งดูปุ่นนะใหญ่ไว้เติบปุ่นนะ เลี้ยงกินแหนกินหยังนี่น้ำมันนี่ เอ๊ะ อยู่แบบธรรมศาสตร์ อยู่ไฮ่อยู่หน้า อยู่น้องปูน้องป่า เอาไว้ได้ได้อย่าเกลือเบิด คนเกลือป่า เอ้ยปลาดุก เลี้ยงให้น้องสา
มันเป็นไงคำมาแล้ว
ใช่ได้ ยังยังอยู่บ่
ฟังแล้ว
ใช่แหละ เออเด้เด้มันยังอยู่เนาะ เออมันยังคู่หนึ่งก็สองคู่นี่แหละ ปาดที่ กำลังงามพี่น้อง เอ๊ะเป็นปลาดุกหน้าเด้อพี่น้องเด้อปลาดุกหน้าบ่แม่นปลาดุกพันธุ์ ปลาดุกหน้า <coughs> มันไปสอนเอาน้ำให้หน้าบางหันน่ะแล้วก็มาปล่อยแบบนี้แบบนี้ กลายเป็นปลาดุกหน้า เลี้ยงแบบธรรมชาติบ่แม่นปลาดุกพันธุ์ปลาดุกหน้า อยู่ในไหในหน้า น้องกับบ่ใหญ่ดอกน้อยๆธรรมดา อยู่ทงไฮ่ทงหน้าก็มีคอนเสิร์ตพร้อมบ่อึดเสียงเพลงเสียงล่ำให้ฟัง ตามข้างๆกัน เป็นไฮ่หน้า พวกน่ะมันติ่งอยู่ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่เลย โอ้ยตัวใหญ่เติบเลยเด้อมึงเนี่ยปะนะ เลี้ยงไว้กินพี่น้องบ่ต้องซื้อ หากินแบบธรรมศาสตร์ ช่วงเขายากหมากแพง อิหยังก็แพง แพงเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง เงินก็เฟ้อ เงินก็เฟ้อเฟ้อก็แพงแกงก็ขึ้น ป่ะบัดนี้สิพาไปเบิ่งให้หน้า ไปเบิ่งเขาต่อ ไปบัดนี้เฮาพาไปเบิ่งอีกหนองหนึ่งเนาะ ไปเลี้ยงไว้กินบ่ได้ขายดอก มีเงินซื้อแล้วกินก็เอาปลาในหนองไปกิน ผักบงผักแวนก็บ่ได้อึดกินกับแกงหน่อไม้ ผักแวนผักหยังก็บ่อึด กินแกงหน่อไม้ได้มื้อนี้ อ่ามาหอดน้องหน่อยแล้วบัดนี้ เบิ่งมีสิมีปลาหยังนี่น่าจะเป็นปลาปากเนาะ พุ่นน่ะมันมาแล้วมาแล้ว เอ๊ะปลาปากปลาดุกหน่อยตัวนี้ ปลาตะเพียน ปลาปากปลาดุกหน่อย อันนี้ยังหน่อยอยู่ บ่หลายปานใด อืม มันไปใส่เบิดว่ะ มันหันมันบักหลายๆหั่นเด้ ฝนตกมันบืนไปนำบ่จังเนาะ เบิ่งคันแท้หน่อยๆนะ ก็น่าสิไปดอกมึงแน่ น้ำท่วมแล้วก็ไปปีดีคักเดี๋ยวนี้ ผักขะเมกก็มีเด้อแม่พี่ ไก่ปลาผักขะเมก กินกับลาบกับก้อยแซ่บแซ่บอีหลี กินกับป่นปลาดุกนี่ มาเลาะทงไฮ่ทงนาเนาะบ่ได้มาโดนเติบแล้ว มาเบิ่งเขา อุ้ยอุ้ย สิลมซะแหละ แต่งามอยู่เด้ น้ำท่วมว่างหันว่าเพิ่นสิตายแล้ว กลับขึ้นมาอีก งามกว่าเก่าอยู่ หากบอลบ่มีก็บ่มี มันเปื่อยเบิดบางหันนะ พุ่นน่ะ น้ำท่วมบางหัน ที่ย่างก็ย่างอยู่ นี่แหละที่เหลือ พามาเที่ยวทงไฮ่ทงนาธรรมศาสตร์เนาะ แบบบ้านๆ สัมผัสแบบธรรมชาติตัวจริง โอ้ไม่ใหญ่เราเก็บผักกระแยงอยู่ป่ะ กบเงยกบเงยอยู่ป่ะ เก็บผักกระแยงอยู่ป่ะ